สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ตามดั้มซิ่งนะ โอ้เดี๋ยววันนี้วันมาชมบชมบอลนะฮะ บุรีรัมย์เมืองทอง เกมกำลังจะเริ่มแล้วฮะ นี่บรรยากาศคนเยอะมากเลย ไทยบลัมกี อันนี้กำลังจะเข้าชมครับ แมตช์เมืองทองกับบุรีรัมย์นะ คนเยอะมากครับวันนี้ มาเหมือนไม่มีคนนะ โอ้โหแต่บัตรตัว ตุกตัวนะบัตรโอ้โหกระดงทังโค กันโทรศัพท์ไม่พลิก ว่าอะไรจะได้เข้าสนามนะอย่างนั้นเนี่ย อันนี้คนเข้าไปเยอะแล้วครับเกือบ เข้าแบบลังๆแล้ว เดี๋ยวค่อยไปชมในสนามนะ บรรยากาศเป็นยังไงฮะ คนเยอะมากเลย บิ๊กแมตช์ครับบิ๊กแมตช์ บุรีรัมย์เมืองทองยังไงก็ขายได้อยู่แล้ว คนอยากดูนะ เดี๋ยวไปรอชมในสนามนะครับ วันนี้คนเกือบเต็มสนามเลย เกือบเต็มความจุเลย
อ๋อเบอร์สามสามเจ็ดเขาตั้งเขาอีก
บุรีรัมย์บุรีรัมย์บุรีรัมย์ บุรีรัมย์ประตูให้กับสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุรีรัมย์เสียมาแล้วให้กับผู้เล่นหมายเลขยี่สิบเอ็ด และสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขอเปลี่ยนตัวผู้เล่น
ตอนนี้ครับ เดินกลับบ้านแล้วนะ ต้องรีบกลับครับรถเยอะ ผู้ชมสองหมื่นกว่านะสองหมื่นห้านะ เกือบเต็มความจุ ก็มีคนเดินออกมาเยอะแล้วครับช่วงทดเวลานั้น ต้องรีบออกครับรถเยอะ ไม่มีที่จอดเลยนะ
คือมั่วมันมือบอลมั่ว
<laughs> บรรยากาศข้างในนะฮะ เกือบหมดเวลาแล้ว
มาละกี่กู
ฮะ
แม่เรียมพุทธเกียร์
เตบุกเกียแต่กันแน่ลิงซอยใจเต
ตอนแรก
หน่อย
เชิญใจกี่เชย แต่พอพอด่าไทยไทยนี่โดครูนมาได้สำหรับ
หน่อย เตบอลบาสเมอร์มันไหม เรียกกันได้จิมมาตีบอลบอลแบบเสมอได้เสมอบานบุกเกีย
คือแบบ
หน่อย ทีมที่ไล่ตามเวียนังอันนี้เวียนังเมกลังฮึด บัตเมอร์บาน
เราไปไกลเลย
หน่อย
กูจะไม่เจอทาง
หน่อย ปีเมินจังหนู